อ่าสวัสดีครับมาเจอช่างบอยกันอีกแล้วนะครับวันนี้วิธีการ ขั้นตอนการผสมดินโป้กันอีกแล้วนะครับก่อนจะลงงานครับผสมดินกันก่อนนะครับ ยังอุดโป้รอยหัวตะปูยังไม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังผสมสีก่อนนะครับละลายสีแม่สีก่อนนะครับอ่า ละลายแม่สีดำ ใช้สีฝุ่นนะครับและละลายกับอ่าชะเล็กนะครับ เพราะมันเป็น
สะดวกรวดเร็วทันใจ
วิธีที่รวดเร็วนะครับเราละลายให้สีเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยผสมดินสอพองนะครับถ้าเราไม่ละลายก่อน
ถ้าไม่ผสมแบบนี้ก็ สีเม็ดสีนี่ ละลายกว่าจะละลาย
เราเกลี่ยกันนานกว่าจะเข้ากันนะครับเม็ดสีกว่าจะละลายนะครับ
แบบนี้รวดเร็ว
เราทำแบบนี้รัดขั้นตอนได้เร็วกว่าปกตินะครับ ละลายสีแดงเช่นกันนะครับ สีเหลืองคือสีชื่อชื่อชะเล็กสีเหลืองมาแล้วนะครับไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่มีชะเล็กสีเหลืองก็ต้องซื้อแม่สีเหลืองมาเช่นกันนะครับ ตอนนี้กำลังผสมสีอยู่นะครับ ละลายสีละลายสีนะครับสบีบสีแดงลงไป ทักทายเพื่อนๆครีเอเตอร์นะครับทุกท่านและก็พี่ๆช่างทุกท่านนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับวิธีการผสมดินโบของพี่ๆทำแบบไหนกันนะครับของผมใช้วิธีนี้ครับ ปั่นกับลูก สว่านเลยครับทำเหมือนปั่นยิบซ้ำนะครับ สะดวกรวดเร็วทันใจนะครับ เร็วกว่าใช้เกรียงเหล็กเยอะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายสะดวกรวดเร็ว นะครับผม อตอนนี้กำลังผสมสีแดงเช่นเคยนะครับ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครีเอเตอร์ชีวิตครีเอเตอร์นะครับ ทำอะไรคอนเทนต์มีทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วแต่เราจะ ฉวยโอกาสมันไหมนะครับเอามาเป็นคอนเทนต์เราไหมนะครับโอกาสของเรา ในแต่ละวันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับอ่า อันนี้คืออีกหนึ่งโอกาสของช่างบอยนะครับวิธีการแบ่งปันนะครับแบ่งปันการขั้นตอนการผสมดินโบนะครับอ่า ตอนนี้ผสมสีใส่สีลงไปแล้วนะครับใส่ดินสอพองไปแล้วตอนนี้กำลังจะปั่นนะครับ ปั่นกับสว่านนะครับรวดเร็ว ทันใจ แน่นอนนะครับผม ไปนะครับคลิปนี้ขออนุญาตยาวหน่อยนะครับยาวหน่อย ขนาดตัดมาแล้วนะครับเมื่อถ้าเมื่อตัดเมื่อถ่ายเมื่อเช้าคือเก้านาทีเลยนะครับคลิปนี้ ตอนนี้ตัดมา แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังยาวอยู่เช่นเคยนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นขั้นตอนมากๆนะครับขั้นตอนการผสมสีนะครับผสมดินโป้ นะครับ อยากให้เพื่อนๆดูแลเอาไปปฏิบัติใช้ได้เลยนะครับทำเป็นแน่นอนนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ แบบนี้ขั้นตอนนี้ ทำการปั่นเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เหล็กที่ปั่นก็คือดัดแปลงมาจากไม้แบดมินตันนะครับไม้แบดมินตันที่ชำรุดแล้วนะครับ เรามาตัดเอานะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับประหยัดงบประมาณตั้งเยอะนะครับ ใส่เชล็กลงไปนะครับ เพื่อความ ผสมง่ายนะครับ อย่าให้มัน ข้นมากเกินผสมยากนะครับ ให้มันเหลวเข้าไว้นะครับ ถ้าเหลวเกินก็ไม่ดีแต่ว่ามันโป๊ดินมันยุบตัวนะครับ เราก็เติม ดินสอพองลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ตอนนี้กำลังจะได้ปั่นกันแล้วนะครับ กำลังปั่นนะครับกำลังปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นจนเข้ากันดีนะครับ เนื้อสีไม่ คือเนื้อสีต้องเข้ากันหมดทุกๆสีแล้วนะครับเป็นสีเฉดสีเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ตักมาดูนะครับ ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมขออนุญาตไปโป้ตีกันก่อนนะครับ
ปั่นผสมแบบรวดเร็วทันใจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปโป้สีกันนะครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ